สวัสดีค่ะสำหรับในหัวข้อวันนี้ก็จะมาในเรื่องของการหาระยะจุดกึ่งกลางระหว่างจุด 2 จุดนะคะ โดยเราจะมีสูตรในการหาระยะจุดกึ่งกลางระหว่างจุด 2 จุดนะคะ ก็คือสูตร x เท่ากับ r1 คูณ x 2บวก r 2คูณ x 1ส่วนด้วย r 1บวก r 2นะคะสำหรับ y ตำแหน่งที่ y นะคะ เราก็จะได้เท่ากับ r 1คูณ y 2บวก r 2ลบ y 1บวก r 2คูณ y 1ส่วนด้วย r 1บวก r 2ฉะนั้นถ้าโจทย์กำหนดจุดมาให้นะคะให้ a เท่ากับลบ2และ 1 b เท่ากับ5ลบ6นะคะโดยอัตราส่วนอยู่ที่ 3 ต่อ 4 ฉะนั้นเราจะมาดูเลยว่าแต่ละตัวคืออะไรลบ2เราแทนให้ตำแหน่งเป็น x 1ค่ะนะคะ x 1 y 1นะคะพิกัดที่ x 1 y 1เนาะ b ก็เท่ากับ x 2 y 2อัตราส่วน 3 ต่อ 4 ก็จะแทนไปด้วย r 1และ r 2ตามลำดับเลยค่ะ วิธีทำนะคะวิธีทำเราหาค่า x ก่อนนะคะแทนในสูตรเลย x เท่ากับ r 1 r 1ก็คือ 3 เอามาใส่นะคะ x 2 x 2ก็คือ 5 เราก็มาใส่นะคะ3คูณ5บวกด้วยนะคะบวกด้วย r 2ก็คือ 4นะคะ x 1ก็คือลบ2เอามาคูณกันส่วนด้วย r 1 r 2ก็คืออัตราส่วนนะคะ3ต่อ 4ก็มาบวกกันเสร็จปุ๊บอ่ะ3 5 15 ค่ะ 4 2 8 นะคะ เป็นค่าเป็นลบนะคะ ส่วนด้วย 7 นะคะอ่ะนะคะ4คูณ2ได้เป็นลบ8นะคะ ลบมีค่า ลบเจอบวกเป็นลบเนาะอ่ะ15ลบ8ก็จะได้7นะคะ ส่วน 7 7ส่วน 7 ก็มีค่าตัดกันไปจนหมดก็จะมีค่าเป็น 1 ค่ะนะคะ ส่วน y แทนค่าในสูตรเลยค่ะ y เท่ากับ r 1ก็คือ 3 นะคะ y 2ก็เท่ากับลบ6คูณบวกด้วย r 2 r 2ก็คือ 4 นะคะ คูณกับ y 1ก็คือ 1 ส่วนด้วย 3 ต่อ 4 นะคะ r 1นะคะ ทั้งหมดก็จะได้ไป 6 3 18 เป็นลบ 18 นะคะ 4 1 4 18 ลบ 18 กับลบ 4 ออกไปก็จะได้เป็นลบ 14 นะคะ เจอบวก 14 ส่วนด้วย 7นะคะ7 7 1 7 7 2 14 ฉะนั้น y เท่ากับลบ 2 ดังนั้นจุดกึ่งกลาง p นะคะจุดกึ่งกลางของ x กับ y คือตำแหน่งที่ 1 กับลบ 2 นี่นะคะ นี่คือตัวอย่างในการหาจุดพิกัดนะคะ ถ้าเกิดจะสนใจหาเพิ่มเติมก็จะต่อจากหน้า 71 72 73 ในหนังสือสามารถดูตัวอย่างเพิ่มเติมได้นะคะ ขอบคุณค่ะ